สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบ่าวเพ็ชรอีกแล้วนะครับมื้อนี้บ่าวเพ็ชรสิพาพี่น้องไปจับปลาด้วยครับ ไปกันเลย ตอนนี้บ่าวเพ็ชรฮอดสระปลาแล้วครับ บ่าวเพ็ชรสิพาไปชมบรรยากาศแล้วครับ
นี่บรรยากาศสาปลาเนาะครับ พอดีได้ บ่าวเพ็ชรได้วิทยากรพิเศษเป็นลูกพี่บ่าวเพ็ชรเองนะครับ เบิ่งทรงผมกับหู พูดนะเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจัดการให้อยู่เอาทรงเบคแฮม จักสิเป็นเบคแฮมให้บ่ นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวคลิปบ่าวเพ็ชรที่ตัดผมให้ลูกพี่นะครับมื้อนี้ลูกพี่ มานำลูกพี่มาเบิ่งสระปลาแล้วสิลงปลาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้ บ่าวเพ็ชรก็มาฮอดแล้วล่ะสระปลา บ่าวเพ็ชรมาประจำเนาะมาดูอยู่ มาหาอยู่นี่แหละ อันนี้ก็เป็นเถียงนาน้อยนะครับเถียงนาน้อย เอาไว้นะครับลูกพี่กับผ้าชมแล้วนะครับ นี่นะครับ ลูกพี่ลงมาเนี่ย ลูกพี่สิลงสาป่าน้ำบ่
อยากลงอยู่ครับ
มาอยากลงอยู่ แต่น้ำมันเลิกไปนิดนึงนะครับยังทันได้ว่ายน้ำเป็นอยู่ นะครับ เบิ่งนะครับเดี๋ยวงมเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวสิลาก นะครับ ทีมงานกำลังสิมาสมทบ นะครับ เป็นแม่พลอยนะครับมา มานำนะครับอันนี้อันนี้เป็นสวนยางนะครับเนาะสวนยางของป้าเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาแหก่อน แหมา มาว่านเอา มา เป็นยังล่ะป้า เป็นยัง
อันนี้ ใครจะเห็นนี่ใครรู้มันงานของแฮร์รี่
เออ
แฮร์รี่
เป็นหยัง
มันยัง
เอิ้นซื้อมันแล้วอย่ามันกัด
มันสิกัดป่ะ
เฮลี่
จักยัน
ตอนนี้บ่าวเพ็ชรก็ได้แหมาแล้วนะครับเนาะ บ่าวเพ็ชรก็สิว่านแหโชว์พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งครับการว่าน อันนี้ทดลองเนาะครับเนาะ บ่แตก เลยทดลอง เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจิ
อ๋อเอาดีๆทีมงาน
ลงกันละ นั่นเห็นละเห็นละเห็นละเห็นปลาละ
เฮ้ย ได้ตัวหนึ่ง
อืม อืม ตัวใหญ่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ย
เอาไปทางไหนอ้อมมาพี่บ่ ตามอ้อมมาพี่ ลงเลย
โอ้ยอันอันจะมายางมัน
ปลาบึกวะเนี่ย เออเออปลาบึกอีหลี
เอาตัวเลยเอาขึ้นเลย
โอ้ย
ได้ปลาบึกไงนะครับ
โอ้ยใช่เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย กูละตัวบักไงเนาะ
ปลาบักง่าย
จับหางมันเลยอาม
โอ้ย
เออ ตอนนี้ก็ได้ปลาบึกไงนะครับพี่น้องปลาในบึก ไปกินหลายตัวแล้วล่ะ นี่ปลาดุกเนาะ โอ้ออกทางไหนเนาะบานเนี่ย คือมุนอุยตุ้ยใช่เนาะ เนาะโอ้ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรออกจากเบิกกันครับเนาะ อันนี้เป็นทีมงานบ่าวเพ็ชรเนาะครับเนาะมาให้กำลังใจแฟนคลับบ่าวเพ็ชร <laughs> เอาทักทายดูทักทายดูทักทายดูทัก เอ่อ ทีมงานบ่าวเพ็ชรเนาะครับมาให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรหาปลาตอนนี้ได้ละตัวหนึงแล้วนะครับ ทีมงานบ่าวเพ็ชร มาหาปลา อันนี้เป็น FC เนาะครับ FC บ่าวเพ็ชรเนาะอันนี้เรียนจบม หกแล้วไปเรียนต่อไสก็
เรียนราชภัฏอุดรค่ะ
อันนี้ดิ อันนี้ซื้อหยัง
<laughs> ชื่อออฟค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> จบม หกแล้วเรียนต่อไส
อ่ากาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์อันนี้ดิซื้อหยังก็
ชื่ออุ้ยค่ะ
ด้วยเอาเรียนเรียนต่อไส
ราชภัฏสารคามค่ะ
คณะหยังคณะหยัง
ครุศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์เรียนเป็นครูเนาะอันนี้เด้เรียน
อ่า ศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษาค่ะ
โอ้ นวัตกรรมการศึกษานี่เด้
อันนี้เรียนนั่นสาธารณสุขค่ะ
สาธารณสุขโอ้มีแต่พูดนะอันนั้นสองคนได้เป็นผู้เนาะ จบแล้วก็มายุ่งทองเด้อ กลับขึ้นมาอยู่ยุ่งทองคือเก่านะครับ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
มื้อนี้ FC มาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้บ่าวเพ็ชรก็ขึ้นแล้วล่ะได้ละนะครับได้ปลาบึกใหญ่ละเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะให้เบิ้งนะครับหลังจากฮอดบ้านแล้ว พี่น้องอันนี้ปลาที่ได้มาเนาะครับเนาะเป็นปลาบึกใหญ่นะครับ ปลาบึกใหญ่ ได้ละนะครับ ได้มาได้ตัวเดียวนี่ก็คุ้มแล้วนะครับบ่าวเพ็ชรเลยขึ้น ได้ตัวเดียวนี่ก็เอาละ นะครับ เดี๋ยวสำหรับ เฮ็ดอาหารนะครับถ้าเบิ้งในคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องอ้าว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ